สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม DraconiaSaga นะครับ ใน part นี้พามาชมระบบ Pogley กันนะครับ หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเราต่อสู้ได้นะครับ แล้วก็ช่วยฮิวเลือดให้กับเราได้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับเรื่องแรกก็คือ Pogley คืออะไรนะครับ Pogley จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราเรียกออกมาเพื่อช่วยต่อสู้ได้นะครับ รวมถึงฮิวเลือดหรือว่าเป็นตัวแทงให้กับเราได้ด้วย ประเภทของ Pogley จะมีทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ ก็คือแบบโจมตีกายภาพระยะไกล โจมตีแบบเวทมนต์ระยะไกล แล้วก็ป้องกันหรือว่าแทงนะครับ ซึ่ง Pogley ทั้ง สาม ประเภทนี้จะมีการแบ่ง tier ด้วยเป็น tier สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีทองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัว Pogley สีทองจะเป็นตัวระดับที่หายากที่สุดนั่นเองนะครับ เรื่องต่อมาก็คือตัวสัตว์เลี้ยง Pogley เนี่ยสามารถหาได้จากไหนบ้าง อย่างแรกก็คือการผจญภัยของ Pogley นะครับ วิธีการเล่นกิจกรรมนี้ก็คือให้เราเข้าไปที่เมนูเรือบินนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แท็บทวีปเติบโตนะครับ แล้วก็เลือกการผจญภัยของ Pogley โดยเมื่อเราเล่นผจญภัย Pogley บนเวทีจนจบแล้วนะครับ จะได้กล่องสุ่ม Pogley มานะครับ ซึ่งกล่องสุ่มตัวนี้สามารถสุ่ม Pogley ระดับสีฟ้าแล้วก็สีม่วงได้ ไม่มีสีทองนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ละอองดาวที่เอาไว้อัพอาวุธให้กับตัว Pogley ด้วยนะครับ วิธีการที่สองในการหา Pogley ก็คือการใช้กูคอยแลกซื้อกล่องสุ่ม Pogley นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้กูคอยแลกซื้อกล่องสุ่มได้ทั้งหมด สิบ กล่องต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับ โดยกูคอยสามารถหาได้จากกิจกรรมปาร์ตี้ลูกกวาดนะครับ แล้วก็มี Carnival Go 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 นะครับ ซึ่งมีทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มนะครับ เจ้าตัวกิจกรรมปาร์ตี้ลูกกวาดมีแทบทุกวันเลยนะครับ วิธีที่สามในการหา Pogley ก็คือการกดกาชาน้ำพุวิเศษจันทรานะครับ โดยจะต้องปลดล็อกกาชาอันนี้เมื่อเดิน quest ในช่วงเลเวล สี่สิบ ขึ้นไปนะครับ โดยการกดกาชาอันนี้นะครับ เราสามารถเลือกตัวขอพร Pogley สีทองได้หนึ่งตัว การขอพรมันจะไปเพิ่ม rate การออกของ Pogley ตัวนั้นให้นะครับ ซึ่งตัวกาชาน้ำพุอันนี้นะครับจะเป็นแหล่งเดียวในการหา Pogley ระดับสีทองนะครับ นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดเรากดกาชาได้ตัว Pogley สีม่วงสีฟ้าซ้ำมาเนี่ย ก็สามารถนำไปอัพดาวให้กับตัว Pogley ที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าตัว Pogley สีม่วงหรือสีฟ้าที่เราอัพไปนี่นะครับ จะไม่ได้เอามาใช้งานจริง แต่ก็สามารถเอามาลงทับสนับสนุนได้เพื่อเอา stat เพิ่มเติมนะครับ ส่วนตั๋วในการกดกาชาน้ำพุก็คือต้องใช้เพชรลุ้งในการเติมเงินซื้อนะครับ หรือว่าใช้เงินทองไปซื้อก็ได้ สิบ ตั๋วต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งการสุ่มกาชาน้ำพุศักดิ์สิทธิ์จะเหมือนกับการสุ่มดาไคเลยนะครับ ก็คือทุกๆการสุ่ม ห้าสิบ ครั้งจะเป็นการสุ่มแบบพิเศษนะครับ ซึ่งเราสามารถทยอยสุ่มเพิ่มไป ห้า ครั้ง แล้วก็เลือกครั้งที่ดีที่สุดได้นะครับ ลำดับต่อมาก็คือการให้อาหารสัตว์เลี้ยงพ็อกลี่นะครับ ตัวพ็อกลี่จะมี stat สี่ส่วนที่สามารถพัฒนาได้ได้แก่ Wit นะครับ Wit หนึ่งแต้มจะเพิ่มค่า เอช พี สี่แต้มแล้วก็เพิ่มต้านทาน critical หนึ่งแต้ม สามารถเพิ่ม Wit ได้จากการกินแครอทจิ๋วนะครับ ต่อมาเป็นค่า อาร์ เอส แอล นะครับ จะเพิ่ม เอช พี Defense แล้วก็ต้านทานคริอย่างละหนึ่งแต้มนะครับ สามารถเพิ่ม อาร์ เอส แอล ได้จากการกินฟักทองจิ๋วนะครับ ต่อมาเป็น Strength หรือว่า เอส ที อาร์ นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพแล้วก็ cri damage อย่างละหนึ่งแต้ม สามารถเพิ่มค่า เอส ที อาร์ ได้จากการกินข้าวโพดจิ๋ว แล้วก็ค่าสุดท้ายก็คือค่า Int นะครับ Int หนึ่งแต้มจะเพิ่มพลังโจมตีเวทแล้วก็ cri damage อย่างละหนึ่งแต้ม แล้วก็สามารถเพิ่มค่า Int ได้จากการกิน medic จิ๋วนะครับ ตัวอาหารสามารถซื้อได้ในร้านค้าเพชรฟ้านะครับ หรือว่าซื้อเป็นถุงขนมของพ็อกลี่ก็ได้นะครับ ซึ่งจะสุ่มอาหารมาให้ ยี่สิบ ชิ้น จะประหยัดมากกว่าแต่ว่าซื้อได้แค่หนึ่งถุงต่อวันนะครับ แล้วก็ใช้แต้มกูคอยแลกซื้อแพ็คสุ่มอาหารก็ได้นะครับ โดยในการกินอาหารจะกินได้จำกัดตามความหิวของตัวพ็อกลี่นะครับ ถ้าเราให้พ็อกลี่กินอาหารจนความหิวเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่สามารถให้อาหารต่อได้ แต่เราสามารถใช้ไอเทมเพื่อลดค่าความหิวให้พ็อกลี่ได้นะครับ ก็คือไอเทมที่ชื่อว่าฮอลทอน ฮอลทอนสามารถแลกซื้อจากร้านค้ามิตรภาพได้นะครับ โดยการช่วยเหลือเพื่อนลง dungeon หรือว่าแลกจากในชุมชนบ้านสวน แล้วก็ใช้แต้ม elite แลก Hawthorn แบบขนาดใหญ่ได้ด้วยนะครับ Hawthorn ขนาดเล็กจะลดความหิว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Hawthorn ขนาดใหญ่จะลดความหิว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยในแต่ละวันเราสามารถลดความหิวของตัวพ็อกลี่ได้ ห้า ครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับ สาเหตุที่มีการลดความหิวจาก Hawthorn เนี่ยเนื่องจากว่าเขาต้องการให้คนที่จะเร่งอัพตัวพ็อกลี่เนี่ยสามารถให้อาหารได้มากขึ้นต่อวันนะครับ ต่อมาก็คือลำดับการจัดทัพให้กับพ็อกลี่นะครับ มันจะมีแยกสองส่วนก็คือลำดับทัพหน้ากับลำดับสนับสนุน ทัพหน้าคือเราสามารถเอามาลงสนามเพื่อช่วยต่อสู้ได้นะครับ จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม ตัว ในช่วงต้นเกมจะปลดล็อกให้ใส่พ็อกลี่ทัพหน้าได้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆจะปลดล็อกช่องสองแล้วก็ช่องสามนะครับ ซึ่งพอเรามีสล็อตในการจัดทัพหน้าให้ตัวพ็อกลี่ได้สามตัวนี้นะครับ ในช่วงที่เราต่อสู้เนี่ยเราก็จะได้สลับพ็อกลี่ได้ตามความเหมาะสมนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดตอนที่บอสติดเบรกอยู่ เราก็สามารถใช้ตัวพ็อกลี่โจมตีเพื่อสร้าง damage รัวๆได้ หรือว่าตอนที่เราใกล้จะตายเราก็สามารถสลับตัวเป็นตัวที่สามารถ heal ให้กับเราได้เนี่ยมาช่วยฟื้นฟูเลือดให้กับเรานะครับ ในส่วนของพ็อกลี่สนับสนุนเนี่ยนะครับจะไม่สามารถเรียกออกมาใช้งานได้ แต่ว่าการใส่เข้าไปนี่นะครับมันจะปลดล็อก stat เพิ่มเติม ยิ่งเรามีเลเวลสูงก็ยิ่งปลดล็อกสล็อตให้ใส่พ็อกลี่สนับสนุนได้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งพอมีการจัดทัพหน้ากับทัพสนับสนุนเนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะกังวลว่าอย่างเงี้ยเราควรเก็บทรัพยากรไปอัพให้กับตัวพ็อกลี่สีทองทีเดียวเลยดีไหมคำตอบก็คือเราไม่จำเป็นต้องรออัพสีทองตัวเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาทรัพยากรมาอัพตัวอื่นก่อนเนี่ยนะครับ เราก็สามารถใส่ในสนับสนุนแล้วได้ stat เพิ่มเติมด้วยนะครับ อาจจะอัพพ็อกลี่บางตัวไว้ใช้ในช่วงต้นเกมให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วพอเราได้ตัวพ็อกลี่สีทองมาเนี่ย ก็ค่อยเอาทรัพยากรเนี่ยมาอัพตัวสีทองแทนนะครับ เดี๋ยวดูค่า stat ด้านขวาตอนนี้นะครับ ผมมีค่า เอ ที เค อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสาม ถ้าผมเอาทรัพยากรไปอัพมังกรแดงเพิ่มขึ้นเนี่ยให้มันมี เอ ที เค เพิ่มขึ้น แล้วก็มาดูในช่องลำดับใหม่จะเห็นว่า เอ ที เค ในช่อง stat ด้านขวาเนี่ยจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็การอัพตัวอื่นเนี่ยก็เผื่ออนาคตเราจะเล่นแผน สอง แผน สาม ด้วยครับ เผื่อเอาไว้เล่นตามสถานการณ์อย่างเช่น พี วี พี ก็ใช้ตัวของ Hellblade หรือถ้าไม่ได้เล่น พี วี พี แล้วก็สลับ preset ไปเป็น preset เอาไว้ตี monster เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นพอลี่ทุกตัวที่อัพไปแล้วจะมีประโยชน์ทั้งหมดเลยนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้เอามาต่อสู้ก็ตาม เนื่องจากว่าได้ stat จากการสนับสนุนนั่นเองนะครับ เรื่องต่อมาก็คือการอัปเกรดตัวพ็อกลี่นะครับ โดยในหน้าการเติบโตนี้นะครับ เราสามารถอัพเลเวลของอาวุธได้ด้วย แล้วก็อัพเลเวล skill ได้ด้วยนะครับ โดยในส่วนของอาวุธจะมี เจ็ด สล็อตให้เราอัพนะครับ อันแรกก็คือ Defense อันที่สองก็คือต้านทาน Critical อันที่สามก็คือการฟื้นฟูเมื่อ Critical อันที่สี่ก็คือโบนัสตัวคูณ Critical อันที่ห้าก็คือโบนัสโอกาส Critical อันที่หกก็คือ เอช พี แล้วก็อันที่เจ็ดก็คือพลังโจมตีกายภาพแล้วก็เวทมนต์นะครับ ซึ่งการอัพอาวุธจะต้องใช้เงินแล้วก็ละอองดาวของพ็อกลี่นะครับละอองดาวก็สามารถหาได้จากการผจญภัยของพ็อกลี่หรือว่าใช้กูคอยแลกซื้อก็ได้นะครับ หรือว่าใช้สกุลเงินทองซื้อก็ได้สัปดาห์ละหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ แล้วก็มีแพ็คลดราคาละอองดาวด้วยนะครับ ซึ่งสามารถซื้อได้แค่หนึ่งกล่องต่อวันนะครับ ต่อมาเป็นการใส่ skill เสริมให้กับตัวของพ็อกลี่นะครับ ตัว skill ต่างๆ เราสามารถหาได้จากกิจกรรมในเกม แล้วก็การกดกาชาน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะครับ เมื่อได้ตัว skill มาแล้วก็ให้ไปเปิดใช้ที่หน้า skill นะครับ แล้วก็มากด custom เพื่อใส่ skill ให้กับตัวพ็อกลี่ตัวนั้นๆนะครับ แนะนำว่าใส่ให้ตรงสายนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราได้สมุด skill สายโจมตีเวทมา ก็ใส่ให้กับตัวพ็อกลี่ที่เป็นสายโจมตีเวทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใส่ skill ให้กับตัวที่เราใช้งานก่อนครับ ตัวที่เป็นสนับสนุนเนี่ยยังไม่ต้องไปใส่มันนะครับ โดยแต่ละ skill ของตัวพ็อกลี่ก็สามารถอัพเลเวลได้ด้วยนะครับ โดยจะต้องใช้ตัวของตำราลับนะครับ ซึ่งสามารถหาได้จากกิจกรรมกิลด์แล้วก็การซื้อจากตลาดกลางโดยการใช้เหรียญทองนะครับ และถ้าสุดท้ายก็คือการประสานพลังนะครับ เป็นการใช้วัตถุดิบบิสกิตกับเงินนี่นะครับ มาอัพค่า stat โดยรวมกับตัวของพ็อกลี่ บิสกิตก็สามารถซื้อได้โดยการใช้เพชรฟ้านะครับ แล้วก็ใช้แต้มกูคอยแลกก็ได้นะครับ แล้วก็การกดกาชาน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ตัวของบิสกิตเช่นเดียวกันนะครับ โดยในการกดประสานพลังนี้นะครับ จะมีการสุ่มทั้งเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงนะครับ และเรื่องสุดท้ายก็คือแนะนำการเลือกพ็อกลี่ให้กับอาชีพนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทุกอาชีพสามารถใช้พ็อกลี่แบบไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบกายภาพหรือเวทมนต์หรือว่าการใช้แบบสายป้องกันนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือว่าคนในปาร์ตี้ของเราว่ามันขาดส่วนไหนนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดในปาร์ตี้เรามีแต่ตัว damage ขาดตัวแทงก็ใส่เป็นตัวของพ็อกลี่สายป้องกันก็ได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดตัวอาชีพ dancer เนี่ยเล่นเป็นสาย support ก็สามารถใส่ตัวที่เป็นตัว damage เวทมนต์ก็ได้ครับ เพราะจะมีเอฟเฟกต์ที่สามารถ heal เพื่อนในปาร์ตี้ได้ด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าการอัพพ็อกลี่เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้จำเป็นมากนักเนื่องจากว่าตัวละครเราไม่ได้เก่งขึ้นแต่ว่ามันเก่งที่ตัวของพ็อกลี่เองนะครับ ซึ่งการคิดแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเราสามารถเอาทรัพยากรไปอัพตัวละครเราให้เก่งขึ้นก่อนได้อย่างเช่นการอัพดาไคการตีบวกการอัพเกรดต่างๆนะครับ และนี่ก็เป็นระบบพ็อกลี่ในเกม DraconiaSaga นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ